ตอนนี้ก็ ร้อนเหมือนกันแดดส่อง
วันนี้น้อยคิดถึงกระต่ายกระต่ายถึงบ้านยัง
น้าบอกรอดูไลฟ์อยู่ตรงนั้น
นี่ไงกระต่ายมาแล้ว
ใช่ กกตเห็นใครไหม
ค่ะเช่นกันค่ะ
หนูจะไปแล้วหนูเขิน
คิดถึงแม่มาเร็วๆวันนี้ดาวันนี้ดาทำงานเหรอ น้องการน้องอาน อ๋อกตอถึงบ้านแล้ว วันนี้น่ารักมากเลยกต
น่ารักจังเลย
เด็กเรียนใหญ่คิดถึงพรชอมากเลยครับ
ใส่น้องกันเหรอ
น้องกัน
ขับรถมาเร็วๆเวียนใหญ่แค่นี้
คิดถึงก็ต้องมานะงานสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายของเดือนเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีใหม่
ไม่น่าให้ตามแล้วนะ
ไม่ได้ดิจะตายแล้ว
ยืนตรงนั้นทำไมเนี่ย อย่าว่าเขาสิ เมาเก่ง เมาเยอะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็ด่า กระเต้นสวัสดีค่ะกระเต้น ค่ะ ลาก่อย ลาก่อยเลยอ่ะ เอ็นดูบีเลยอ่ะ ใช่ค่ะ
เดินแม่เก่าทำไมเปล่า ว่าคนข้างหลัง
โอ้ยใจเย็น
มา
โหดหนัก
เก่งแล้ว
โหดหนักกว่าอีก
สังเกต ตายแล้วอดเจอเลยจริง อดเจอเลยเนี่ย
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ย
จะโหดเกินเรียกแม่มายิง
เดี๋ยวฟ้องเมฆเลย
เดี๋ยวฟ้องแม่ อีกนิดนึงมึงจะยิงหูกูแล้วนะ
น่ารักมากๆเลยกโตน่ารักมากๆเลยอ่ะมือไม้สั่นอ่ะ
กล้องเนี่ย
น่ารักสุดๆ
ข้ามถนนต้องใช้ทางม้าลาย
เหมือน
อยากข้ามคลองเดียวดายไหม ยิ้มทำไมใส่แมส
ยิ้มจนตาหยีแล้วเนี่ย
ยิ้มกว้างด้วยใส่แมส
ยิ้มทำไมก่อน
เออยิ้มทำไมก่อน ยิ้มทำไมก่อน
ใช่ค่ะ inner ไปอยู่ที่ตาแทน พี่ปูร่วมเฟรม ร่วมด้วยตลอด ยิ้มจนยิ้มขึ้นตามากจ้ะ ยิ้มขึ้นตามากจ้ะ
ยิ้มเฉย
หายได้ยินไป โอ้ไม่ชอบไม่ชอบลม ค่ะ
ไม่ให้ใจได้
เช่นกันค่ะ
เอาก่อนเลยเหรอ ให้แบบถ่ายให้แบบ
สวยจังให้คุณ
ยาว
สวยมาก
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
เอาออกไม่ได้ทุกคน
ลุงลังลุงลังก็ใส่กล้อง
อ๋อ ได้ได้ได้
มือถือพี่ได้ไหม
มือสั่นดูดิมือสั่นเดี๋ยวมือสั่นจริง
พี่เกดคะ พี่เกดคะโอ้ได้ข่าวว่าเป็นลูกค้าคอลลาเจนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนคาเฟ่นะคะจากคริสตัลคอลลาเจน นะคะ ขอให้มีผิวพรรณที่สดใสนะคะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเป็น birthday นะคะพี่เกดค่ะ
พี่อะไรนะ
พี่พอจอนี่อย่างวะ
พี่แชมป์เหรอ อะไรนะคะ
พี่ไทเกอร์ด้วย
ถ่ายเลยค่ะ
เฮ้ยน้อง
พี่เป้ใช่ไหม พี่เป้ happy birthday นะคะ